ลัคนาราศีเมษนะคะ เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน แน่นอนล่ะ คุณอาจจะมีความกังวลในเรื่องของการเงินรายได้ แต่แม่หมอจะบอกให้เลยนะ เรื่องการเงินรายได้ต่างๆ เดี๋ยวคุณจะต้องดีและดีมากด้วย เพียงแต่ว่าต้นต้นเดือน สิ่งที่คุณจะต้องกังวลมากที่สุดคือเรื่องสุขภาพของคุณหรือคนรักคู่ครองนั่นเองเพราะว่าดาวเจ้าเรือนอริและดาวคู่ครองของคุณ และดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ โคจรเข้าสู่ภพมรณะ นะคะ แต่ไม่เป็นไร อะไรที่มันเป็นปัญหา อะไรที่เป็นการเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ว่าจะคุณหรือคนรักคู่ครองของคุณ แม่หมอว่าเดี๋ยวคุณจะหายได้รวดเร็วทันใจ เพราะเขาถือว่าคุณมีดาวเกตอยู่ภพมรณะ เจ็บไข้ได้ป่วยมีเหตุเพศภัย เดี๋ยวดาวเกตอ่ะบุญกุศลจะต้องหนุนนำ แต่เอาหลักๆคุณดูแลสุขภาพของคุณด้วยนะคะ อย่าโหมงานหนัก อย่าเครียดจนเกินไป ดูแลกันและกัน สุขภาพจะกลับมาแข็งแรง เพราะฉะนั้นสิ่งที่กังวลมากที่สุดคือเรื่องสุขภาพค่ะ แต่หลังจากวันที่เก้าพฤศจิกายน ดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ดาวเจ้าเรือนภพคู่ครองของคุณ โคจรเข้าสู่ภพสุภะ ความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จนะคะ ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วย ทีนี้แหละคุณจะคิดอ่านทำสิ่งใดก็ตาม มันจะเริ่มไปข้างหน้า โดยเฉพาะธุรกิจกิจการการงาน และแฟนของคุณคู่รักของคุณการงานของเขาก็จะเริ่มคล่องตัวนั่นเอง เห็นไหม ว่าแม่หมอชอบแซวเมษว่าถ้าเงินดีความรักดีเพราะเป็นดาวดวงเดียวกันนะคะ แต่อย่างไรก็ดีบางคนอาจจะมีความกังวลว่า เอ๊ะ ช่วงนี้ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนภพสุภะ ดาวเจ้าเรือนภพวินาศเนี่ยเขาเดินผิดปกติจนถึงช่วงของเดือนกุมภาพันธ์จะส่งผลเรื่องใดอ่ะ มันก็จะส่งผลอ่ะต้องยอมรับว่าส่งผลแน่นอน มันอาจจะมีความล่าช้าในจังหวะที่ดาวอังคารเอง ดาวประจำตัวตนของคุณเนี่ยนะคะ โคจรไปอยู่ภพพันธุ มันได้ตำแหน่งเป็นนิจแล้วเดินผิดปกติเช่นเดียวกัน หลักๆเลยในการที่ดาวเดินผิดปกติอ่ะยาวๆไปจนถึงปีหน้า ลัคนาราศีเมษอาจจะรู้สึกเบื่อเซ็งเหนื่อย ไม่อยากจะทำ ต้องทำ ต้องไป ต้องเดินทาง บางคนอาจจะต้องเข้ามาสู่โลกโซเชียลออนไลน์ เดินทางไปต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดน หรือจะต้องทำในสิ่งที่ โอ้ย มันยาก มันเหนื่อย แต่ต้องทำ เพราะอะไร ยิ่งทำแล้วเงินเข้า นะคะ เพราะดาวศุกร์เป็นมหาจักรด้วย เพราะฉะนั้นการที่เดินดาวเดินถอยหลังเนี่ย มันอาจจะรู้สึกล้าล้าไปบ้าง เบื่อเบื่อไปบ้าง แต่คุณจะมีความประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ มันไม่คือสไตล์ของเมษต้องยอมรับอย่างคุณเป็นสายลุย ลุยแล้วได้เลย ลุยแล้วไม่ไม่ต้องมารอ ลุยแล้วไม่ต้องมาแบบทำอะไรเยอะแยะนะคะ รับเงินเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณสบายใจ แต่ว่าถ้ามันลุยแล้วมันจะต้องรอต้องเจรจาต้องบริการต้องเอาอกเอาใจ คุณไม่ค่อยชอบถูกต้องไหมคะหรืออะไรที่มันมีปัญหามากไม่รวดเร็วทันใจคุณก็จะรู้สึกว่ามันไม่โอเคแต่มันอาจจะปฏิเสธไม่ได้ในช่วงของพฤศจิกาธันวาต้องทำต้องไปแต่เมื่อทำเมื่อไปนะคะหรือพวกงานบริการต่างๆคุณจะประสบความสำเร็จช่วงเนี้ย ต้องข้ออย่างหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือว่า เอ่อดาวพุธเข้าสู่มรณะคำพูดคำจานะคะ อาจจะฝืนใจหน่อยดาวศุกร์เป็นมหาจักรช่วงนี้อาจจะฝืนใจความอ่อนหวานของคุณสักนิดนึงนะคะต้องเติมน้ำหวานให้ตัวเองเยอะๆจะเจรจาผู้หลักผู้ใหญ่จะจะทำธุรกิจการค้าการขายช่วงนี้ลูกค้าอาจจะถามมากอาจจะจุกจิกนะคะบางทีถามแล้วไม่ซื้อคุณก็ต้องฮึบไว้นะคะท่องไว้ว่ามหาจักรต้องฟักตัวให้เป็นใหญ่เพราะฉะนั้นต้องอดทนกว่าจะได้เงินนี่คือสไตล์ข้อเสียที่จะเกิดขึ้นในช่วงของปลายปีจนถึงประมาณสักช่วงกุมภาพันธ์นะคะด้านอื่นไม่น่าเป็นห่วงคุณแม่หมอว่ากำลังใจคุณนะยังไงคุณต้องสู้เพราะอะไรภาระคุณเยอะนะคะมีเรื่องต้องคิดต้องทำต้องไปต้องวางแผนบางสิ่งบางอย่างมันมาแน่แต่คุณต้องหนักหน่วงหนักแน่นกับสิ่งที่ทำนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของธุรกิจกิจการการเจรจาต่างๆอาจจะต้องใช้เวลานะคะเพราะว่าพอเดี๋ยวพอช่วงประมาณสักสิบหกพฤศจิกาเนี่ยดาวอาทิตย์เองเนี่ยก็จะโคจรมาจับคู่กับ ดาวพุธในภพมรณะ เอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างเนี่ยจะมีความล่าช้าขึ้นไปอีก การเจรจาการค้าการขายอาจจะไม่ค่อยเป็นไปตามสัญญาจะต้องมีการปรับการแก้เหนื่อยเหลือเกินนะคะแต่ว่าเดี๋ยวสิคุณรอจังหวะดีๆเดี๋ยวดาวมันเคลื่อนในลักษณะคุณรับทรัพย์ นะ ช้าแต่ชัวร์และมาแน่และคุณจะพักไม่ได้คุณจะท้อไม่ได้ต่อให้คุณอยากจะท้อก็ตามนะคะเวทีนี้คุณต้องลุยเพียงลำพังแล้วจ้า อ่ะส่วนในเรื่องของความรักอ่ะเรื่องสุขภาพคนรักคู่ครองไปแล้วนะคะหรือบางทีในจังหวะที่มันอยู่อย่างเงี้ยดาวพุธมันอยู่อย่างเงี้ยจับคู่กัน ช่วงเนี้ยดาวศุกร์เป็นปะด้วยก่อนวันที่เก้านะ ความรักความหวือหวา ความรู้สึกแบบ เอ่อพิศวาสหรือแบบบางทีแบบเบื่อคนรักเนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นน่ะอาจจะต้องเบาในเรื่องของการสื่อสารหรือคำพูดบางครั้งไม่คุณกับแฟนเนี่ยพูดพูดกันหรือหรือเจรจาอะไรกันมันส่งผลเสียต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเดือนนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเย็นได้เย็น ยังไงคุณก็ต้องลุยยังไงคุณก็ต้องเล่นเยอะทำเยอะอดทนให้เยอะๆความสำเร็จมันมาแน่นอนนะคะใจเย็นๆมันไม่ได้ส่งผลหนักหน่วงนะคะไอ้หนักๆอะมฤตยูทับลักมาแล้วอะนะมันไม่มีอะไรที่คุณจะต้องกังวลแต่แค่รู้สึกว่าพอมันจะฟื้นหรือมันจะดีขึ้นหรือมีสิ่งที่คุณคาดหวังอยากให้สำเร็จอยากให้มาเร็วๆเนี่ย แต่ว่ามันมีการชะลอตัว มันมีช่วงของความผิดพลาด มันมีช่วงของความอึดอัด หรือสุขภาพไม่ส่งเสริมต่อช่วงของการทำงานที่คุณโอ๊ยอยากทำงานจังเลย อยากลุยจังเลยนะคะ มันก็มีความช้า แต่อย่างไรก็ดี เตรียมตัวได้เลยว่าสิ่งที่คุณทำช้าแต่ชัวร์และมาแน่นอน ถ้าแม่หมอจะบอกว่า ง่ายๆเลยก็คืออดทนแล้วทำไป อย่าบ่นจ้า เพราะดวงของคุณกำลังขับเคลื่อน เพียงแต่ต้องรอเวลาสักนิดหนึ่ง ง่ายๆเลยนะคะ เอาละไปเลือกไพ่กัน มาดูกันสิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ไปเลือกไพ่กันค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิค่ะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้งสามกอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม เลือกไพ่หนึ่งกองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุด แล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับลัคนาราศีเมษที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเลยไพ่ประจำตำแหน่งของคุณค่ะ โอ้โห Empress นะจ๊ะ เออ มีความโชคดี มีความสำเร็จ อำนาจอยู่ในมือนะคะ แต่ Empress อีกอย่างหนึ่งขี้เกียจได้นะ เออ ต้องดูด้วยนะ เพราะอะไรมันสบายอะเนี่ย นั่งติดโซฟานะคะ อา อาจจะขี้เกียจได้นะ เออ ดู ดูก่อน ดูก่อนนะคะ เป็นไพ่แสดงถึงความสุขสบายก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูบริบทเรื่องงานค่ะ อืม โอ้โห สงสัยจะเครียดขี้เกียจละนะคะ งาน ต้องทำค่ะ ต้องทำ อ๋อ การเจรจาอะไรช่วงนี้ในเรื่องของการงานเนี่ยยังไม่แน่นอนนะคะ การค้าการขายมันจะต้องคิดต้องวางแผนค่อนข้างเยอะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือการแข่งขันใดๆเนี่ยนะคะ ต้องเป็นช่วงที่จะต้องมีการสู้การลุยการใช้ความพยายามการแข่งขันการต่อสู้และตัวคุณก็เครียดนะคะ บางครั้งการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเนี่ยมันจะต้องแบบจัดระบบให้ดี มันจะต้องมีการสื่อสารกัน มันจะต้องมีการวางแผนกันนะคะ เนี่ยทำอะไรอ่ะให้มันเรียบร้อย นะ ใครทำงานด้านการบัญชงบัญชีใดๆช่วงนี้อาจจะงานเยอะแหละนะคะ งานเยอะอ่ะถ้าแม่หมอมองนะ คือถ้ามองด้านหนึ่งก็คือว่าเออมันสำเร็จแหละ คุณทำได้ หรืออย่างหนึ่งงานเยอะเครียดจนแบบไม่อยากจะทำอะไรอ่ะนะคะ บางคนเนี่ยทำหลายหน้าที่ไปพร้อมๆกัน และแต่ละหน้าที่มักมีปัญหาที่จะต้องแข่งขันต่อสู้การเปลี่ยนแปลงการแก้ไข การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมดูเหนื่อยๆนะคะ ดูเหนื่อยๆพอสมควรนะคะ เป็นช่วงแบบต้องไฟท์นะคะ และอาจจะไม่ได้ทำแค่เรื่องเดียวด้วยซ้ำ ต่อไปในเรื่องการเงินค่ะ อ้าว ต้องสู้ถึงจะชนะ <laughs> เงินมานะ เอาไพ่กองนี้เงินขึ้นน่ะนะ เป็นอะไร อ่า เนี่ยลงไม้ลงมือทำงาน ทำหาเงิน บางคนอาจจะต้องไกลบ้านซะหน่อยนึง ไปต่างประเทศก็ได้ อันนี้ภาพเนี่ยบ้านอยู่ตรงนี้ เรานั่งทำนอกบ้านนะคะ อ่า เรื่องของการเงินโอเค บางคนอาจจะต้องเดินทางไกล อ่า หาเงินหาทอง เรื่องของการเงินค่อนข้างดี และคุณอาจจะต้องเป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะคะ ช่วยเหลือคนทั้งบ้าน ช่วยเหลือคนทั้งครอบครัว เป็นไปได้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินออกดอกออกผลได้ดีตามกำลังฝีมือตามความทุ่มเทของคุณนะคะ บางคนกำลังจะมีไอเดียกำลังทำอะไรบางอย่างด้วยซ้ำ ต่อไปในเรื่องของ เอ่อ ความรักค่ะ คนมีคู่ อ่า เอ้ย คนมีคู่ ทำไมมันขึ้นอย่างนี้ คนมีคู่มีแฟน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่หมอคิดถึงดวงไทยก่อน ตึ๊ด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  มอละ คนมีคู่มีแฟนเนี่ย ถ้าความรักคุณดีอยู่แล้วนะ แม่หมออยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องของ เอ่อ อารมณ์ อ่า ความรู้สึก กับคำพูดคำจา เกิดการปัญหาทะเลาะกันได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในเรื่องของความรัก การมีความเมตตากันเป็นสิ่งสำคัญ สมมติ สมมุติว่าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องของมือที่สามเนี่ย อาจจะต้องสื่อสารกันดีๆ อย่าเอาแต่ใจจนเกินไปนะคะ อ่า คู่ของคุณอาจจะหันหลังตัวคุณก็งอนอะไรเงี้ยมันทะเลาะกันได้ แต่สุดท้ายเนี่ย อ่า มันให้มองเรื่องของความสัมพันธ์ระยะยาวมันยังมีความรักความผูกพันกันอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าช่วงนี้มีปัญหาเรื่องมือที่สามนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องเบาไม้เบามือหน่อย เพราะสุ่มเสี่ยงที่จะทะเลาะกันได้นะคะ เออ เนี่ยนะคะ การสื่อสารดีๆ ทำอะไรก็อย่าจ้อง ทำอะไรให้มันมีหลักฐานน่ะนะคะ อย่าใช้เซนส์อย่างเดียว อ่ะ เซนส์น่ะเชื่อได้นะ ส่วนมากเชื่อได้นะ เซนส์น่ะ แต่มันต้องมีหลักฐาน อ่ะ คนโสดจ้ะ โสดนี่มีตัวเลือกนะ มี choice นะ อ่ะ ทำเป็นเล่นไป แต่ก็ไม่มีการพัฒนาอะไรทั้งนั้นนะคะ เอ่อ คนโสดเนี่ยไม่สำคัญหรอกค่ะ คุณจะมีความรักไม่มีความรักไม่เดือดร้อนนะ มีก็คุยไม่มีก็ไม่คุยไม่เดือดร้อนค่ะนะคะ คนโสดดูแล้วสบายสบาย ไพ่กองเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ย พอดูอารมณ์ของหน้าไพ่รวมถึงดวงอ่ะ แม่หมอว่า คุณอาจจะรู้สึกอยากจะนอนติดที่นอนอ่ะ นะ รู้สึกเบื่อ อ่า รู้สึกแบบขี้เกียจขี้เกียจไม่อยากทำอะไร แต่คุณได้ทำทุกเรื่องนะ งานก็ต้องแข่งงานก็ต้องแก้ จะติดต่อจะเจรจาก็ต้องไฟท์ก็ต้องคุณ จะวางแผนแก้ไขจะสอบจะอะไร คือตัวคุณหมดเลยอะช่วงเนี้ยนะคะ คุณต้องลงไม้ลงมือกับชีวิตของคุณพอสมควร แม้กระทั่งในเรื่องของการเงิน หน้าที่ความรับผิดชอบหลักๆมันอยู่ที่คุณอะนะคะ บางคนก็ต้องดูแลครอบครัวด้วย เห็นไหม เออ Empress นะ ถ้าเรามองยากอีกอย่างหนึ่งก็คือความเป็นแม่ แม่ผู้เสียสละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนทุกคนจะต้องรับบทเป็นแม่ผู้เสียสละ คอย take care ดูแล นะคะคอยพยุงคอยต่อสู้คอยพัฒนาคอย support ดูแล้วจะเหนื่อยนะเออแต่ถ้ามุมมองดีก็คือว่ายังไงอะอำนาจมันอยู่ในมือคุณจะทำอะไรมันก็สำเร็จจ้า คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองชาวลัคนาราศีเมษก่อนอื่นเลยไพ่ประจำตำแหน่งของคุณค่ะ โอ้ The Fool ดูเป็นอิสระดูเป็นแบบสบายๆช่วงนี้อาจจะเดินทางก็ได้นะไพ่กองนี้อ่ะเรามาดูเรื่องงานกันค่ะ โอ้ โอ้ อะไรที่ทำมันนานๆน่ะช่วงนี้ได้เงินนะอุ้ย เอาละสิพวกโซเชียลออนไลน์ได้นะอะไรที่เป็นความชำนิชำนาญนะความสามารถของคุณสามารถพัฒนาได้นะคะในเรื่องของการงานหรือ The Death เนี่ยนะคะอาจจะมีสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะต้องจบแล้วเริ่มใหม่แต่หลักๆมันจะอยู่ในสายงาน หรือในสิ่งที่คุณทำนะคะเออเป็นไปได้ค่ะนะคะการค้าการขายใดๆเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องแบบ present หน่อยอาจจะต้องเข้าโซเชียลออนไลน์ไหมอาจจะต้องทำการตลาดไหมนะคะหรือการเจรจาต่างๆเนี่ยต้องเอาจริงเอาจังนะบางอย่างจะยืดเยื้อยาวนานได้ Death เนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้ามันไม่จบแปลว่ามันยังยาวอยู่ยังยืดอยู่นะคะและจังหวะดวงดาวอ่ะมันก็ยังอยู่ภพมรณะอยู่เลยมันอาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะในเรื่องของการติดต่อการเจรจาเอกสารสัญญาใดๆเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสปิดจ็อบได้ให้รีบไม่งั้นยาวนะจ๊ะส่วนเรื่องการเงินค่ะ อืม แล้วบอกว่าเงินเงินเริ่มโอเคแล้วนะบางคนเนี่ยนะคะเรื่องของธุรกิจกิจการต่างๆเนี่ยเริ่มเริ่มโอเคแล้วเห็นไหมสี่เหรียญก่อนแล้วแต่อยากได้เพิ่มอ่ะนะคะการเงินโอเคค่ะแต่คุณมีสิ่งที่คุณอยากได้เพิ่มอยากได้รับอิสระเพราะอะไรเป็น The Fool อยากสนุกไม่อยากเครียดอยากได้เยอะๆอยากลองเงินอยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่การเงินโอเคอ่าการเงินโอเคเข้าซ้ายออกขวาแต่มีความมั่นคงในระดับหนึ่งแต่มันไม่พอใจไม่พอเพียงสำหรับคุณค่ะอยากได้เยอะๆนั่นเองก็ต้องทำเยอะแหละนะเพราะดาวการเงินเป็นมหาจักรด้วยนะอ้าวสำหรับเรื่องของความรักค่ะความรัก อืม คนมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะจ๊ะ ทะเลาะกันหรือเปล่ามีความหึงหวงกันไหม นะคนมีคู่มีแฟนอย่าเอาชนะกันมากนะคะในช่วงต้นต้นเดือนแม้กระทั่งดวงดาวเองตำแหน่งไพ่เองเนี่ยนะคะความหึงหวงหรือการพูดจาไม่ไม่ถนอมน้ำใจกันน่ะอาจจะเกิดปัญหาได้นะคะไพ่แบบนี้คือการเอาชนะแต่มันมีสองถ้วยแปลว่าคุณยังรักกันอยู่แต่เพียงแต่ว่าบางเรื่องถ้าไก่เกลี่ยกันไม่ลงตัวหรือพูดกันไม่เข้าหู บางอย่างต้องรอเวลานะคะเพราะฉะนั้นก่อนการเกิดเรื่อง คุยกันดีๆดีกว่านะคะแต่ถ้าเกิดคุณบอกอุ๊ยมันมีเรื่องมือที่สองที่สามหรือเปล่าอันเนี้ย อย่าเพิ่งผีผามรีบร้อนนะคะเช็คให้ดีก่อนการตัดสินใจบางครั้งคุณจะกังกังวลมากเกินไปหรือเปล่าอ่ะแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะคนโสดค่ะ คนโสดยังนอนติดที่นอนอยู่เลยอ่ะแอบดูซีรีส์อยู่อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคนโสดคนโสดเลือกเยอะนะคะช่วงนี้นะคะอาจจะไม่คิดจะเปิดตัวเปิดใจอะไรกับใครนะคะหรืออาจจะมีคนให้เลือกแหละแต่คุณยังไม่ตัดสินใจยังแบบยังเบื่อเบื่ออยู่นะคะเพราะฉะนั้นยังอยากเป็นอิสระอยู่คือไพ่กองนี้นะคะ The Fool เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ มันมันขัดกับดวงนิดนึงตรงที่ว่าเฮ้ยดาวมันลุมันเดินเป็นเน็ตมันเดินผิดปกติคุณอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากเป็นอิสระอะ The Fool ได้อยู่ก็คือว่าไม่ได้อยากทำอะไรอะแต่ว่าไพ่หรือดวงอะมันพยายามผลักดันหรือบังคับให้คุณต้องทำต้องไปต้องลุยทั้งๆที่สภาพจิตใจอ่ะอยากสนุกอยากเดินทางอยากท่องเที่ยวไม่อยากรับผิดชอบอะไรแต่แม่หมอขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยคุณงานคุณหรือภาระหน้าที่คุณมาพร้อมๆกันเลยนะเวลานี้มันอาจจะสวนทางไปบ้างแต่แม่หมอมั่นใจว่าด้วยสไตล์ของลัคนาราศีเมษคุณไม่สามารถละทิ้งหน้าที่ของคุณได้ต่อให้ใจของคุณต้องการจะพักผ่อนต้องการจะเดินทางท่องเที่ยวอย่างไรก็ตามนะคะแต่ไพ่กองนี้ดีอย่างหนึ่งคำว่า The Fool เนี่ยเอาจริงๆแล้วอะมันแสดงถึงความเป็นเด็กเด็กเนี่ยข้อดีก็คือว่าเขามักจะมีโชคเสมอเด็กมักจะได้รับความเมตตาปราณีการ support การอุปถัมภ์การช่วยเหลือนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยนะนะคะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเมตตาคุณเจรจาอะไรอาจจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะอย่าแรงจนเกินไปเบาได้เบาโชคอาจจะเป็นของคุณบางสิ่งบางอย่างนะคะคุณอาจจะ แบบอยากได้เพิ่มนะสี่เหรียญอยากได้อันนู้นอันนี้แต่ณเวลาเนี้ยไอสิ่งที่มันอยู่มันอาจจะดี พอประมาณและบางอย่างอาจจะต้องใช้เวลาใจเย็นๆกับสิ่งที่คุณคาดฝันสักนิดหนึ่งนะคะ ขอให้คุณโชคดีอ๋อ The Fool นะบางสิ่งบางอย่างอย่าทำอะไรแบบ แบบประมาทนะนะคะเพราะประมาทเนี่ยมันอาจจะพลาดได้เออนี่คือคำว่า The Fool ค่ะ คำทำนายสำหรับลัคนาราศีเมษที่เลือกไพ่กล่องที่สามนะคะก่อนอื่นเลยไพ่ประจำตำแหน่งของคุณค่ะ แปดไม้เท้า กำลังมีเรื่องแบบพุ่งอะนะพุ่งเรื่องงานพุ่งอะไรแปลว่ามีจุดมุ่งหมายกำลังไปแล้วนะคะดูซิมันเรื่องอะไรอ่ะเรื่องงานค่ะโอ้โหไพ่กองนี้สดใสนะคะเป็นช่วงของการพัฒนาในเรื่องของงานเรื่องของโอกาสบางคนน่าจะทำอะไรเพิ่มนะช่วงนี้โซเชียลออนไลน์ได้นะคะพวกโปรแกรมเมอร์พวกอะไรได้หมด ว่ามีความเครียดนิดหน่อย อ่าเรื่องของการงานนะคะบางคนอาจจะแบบเอออยากจะปรับเปลี่ยนอยากจะเดินทางไปต่างประเทศอยากจะทำงานโซเชียลออนไลน์อยากจะอะไรเนี่ยคือคุณมีความคิดและมันมีโอกาสที่ดีนะคะอาจจะคิดเครียดไปบ้างแต่แม่หมอว่ามันเป็นช่วงเวลาของการทุ่มเทที่คุณจะเอาจริงเอาจังในเรื่องของการงานนะคะบางคนอยากจะทำอะไรเพิ่มอยากจะมีการดัดแปลงแก้ไขทำเถอะค่ะเพราะโอกาสมาแล้วนะคะอันนี้ยังไงคุณก็ต้องทำนะคะคุณรู้สึกว่างานของคุณรายได้ของคุณมันยังไม่ตอบโจทย์อ่ะงั้นทุ่มเทได้เต็มที่นะคะ แต่ก็ติดอาจจะมีความกังวลบ้างมีความแบบไม่สบายใจบ้างเป็นธรรมดาเพราะคิดเยอะนะคะหน้าที่ความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งอยู่กับคุณนะคะพวกเจรจาการค้าการขายก็เหมือนกันอาจจะต้องมีโปรโมชั่นไหมอาจจะต้องทำการตลาดใหม่ๆไหมอาจจะต้องมีลูกล่อลูกชนการแบบดึงดูดลูกค้าสักนิดนึงนะคะหรือแบบต้องให้มีออร่าเปล่งเปล่งปลั่งสักนิดนึงว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยมันโดดเด่นที่สุดแล้วนะคุณเก่งที่สุดแล้วเนี่ยลูกค้าจะได้ให้ความสนใจนะคะอันนี้อาจจะต้องเลิศเลิศไม่เหมือนใครอ่าอาจจะต้องเป็น product จากต่างประเทศหรือเปล่าอาจจะต้องมีมีโซเชียลออนไลน์ไว้แบบดูให้อลังการหรือเปล่าอันนี้ลองคิดดูนะคะในเรื่องของการงานนะคะแต่โอกาสดีโอกาสดีอยู่เครียดนิดเดียว อ่าต่อไปเรื่องการเงินค่ะ แหมกองนี้ใช้ได้ เงินโอเคนะ อ่าเงินโอเค โอเคค่ะ เนี่ยมีทับทิมทับทิมแสดงความอุดมสมบูรณ์นะคะการ support การช่วยเหลือการลูกค้าอุดหนุนมีความสำเร็จนะคะในเรื่องของการเงินไอสิ่งที่ทำมาไอสิ่งที่งานประจำหรือสิ่งที่คุณทำคุณจะได้ดั่งหวังนะแต่คุณต้องลงมือมาจากความเหนื่อยยากของคุณในขณะเดียวกันนะคะ justice มันยุติธรรมเสมอกับสิ่งที่คุณทำอ่ะคุณทำสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นมีไพ่นางชีมีทับทิมอยู่ข้างหลังมีความอุดมสมบูรณ์บางอย่างเกิดขึ้นเผลอๆคุณกำลังมีข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับไพ่กองนี้แต่ไพ่กองนี้ พอมันมีนางชีนะแล้วมันมี justice นะคืออารมณ์แบบ นึกอยากจะทำก็ทำอ่ะเออมันต้องเป็น justice ทำอะไรให้มันมีวินัย ทำอะไรอ่ะ ให้มันแบบตามกฎกติกาเดี๋ยวคุณจะสำเร็จมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีแต่พอเป็นนางชีนะอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงนึกจะทำนึกจะขี้เกียจนึกจะขยันอันนี้ไม่ได้นะนี่คือข้อเสียนะเพราะฉะนั้นนี่ต้องเป๊ะเข้าไว้มันจะได้มีอะไรดีๆเพราะอะไรเงินกับงานมาคู่กันนะคะหยาดเหงื่อแรงงานที่คุณจะทำอาจจะแบบใช้เวลาหน่อยแต่มันต้องพุ่งมันต้องไปอ่ะมันจะมีความสำเร็จนะจ๊ะส่วนเรื่องของความรักค่ะคนมีคู่มีแฟนอยู่แล้ว เอ๊ะพักนี้เนี่ยสามกองเขาคล้ายๆกัน อืม ถ้าความรักดีอะนะอาจจะแบบเออต้องคุยกันให้รู้เรื่องในบางอย่างนะคะบางอย่างแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องของความรักหรือคุณเอ๊ะอะอะไรอะเดือนนี้คุณอาจจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่าง นะคะเอ่ออาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดบอกว่าเขายังทุ่มเทความรักให้ให้อยู่เลยเขาและเธอยังแบบดูรักเอ่ยเขาก็รักคุณจริงๆแต่ถ้าเกิดคุณเอ๊ะอะเดือนนี้คุณอาจจะได้รู้อะไรบางอย่างเพราะมี judgment หรือตัวคุณนั่นแหละทำอะไรไว้ระมัดระวังให้ดีว่าเดือนนี้ เขาอาจจะรู้นะจ๊ะอ่าส่วนในเรื่องของคนโสด คนโสดเนี่ยมี choice นะเนี่ย ถ้าเปิดโอกาสมี choice ค่ะ มีคนมี choice ให้เลือก แต่ดูแล้วไม่เลือกใครนะช่วงนี้นะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับงานหลายอย่างค่ะ มันมันเยอะ อาจจะมีคนคุยเยอะ อาจจะมีคนมาแนะในแนวทางขอคำปรึกษา ขอคุย ขออะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ยังไม่ได้คิดจะตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะว่าอะไร ช่วงนี้มีจุดมุ่งหมายอันใหญ่ยิ่ง โดยเฉพาะเรื่องงานนะคะ คุณอาจจะอยากทำไอ้ตรงนั้นตรงนี้เพิ่มเป็นช่วงของการพัฒนา จริงๆไพ่กองนี้กำลังบอกกับคุณว่าถ้าเกิดคุณมีเป้าหมายอะไร มีจุดมุ่งหมายอะไรอะนะคะ คุณต้องลุย คุณต้องมีวินัยนะคะ เอามาให้ได้ มันกำลังจะมีความสำเร็จ แต่มันไม่ใช่ในลักษณะทำนิดหน่อย ทำวันๆผ่านไปแล้วจะชนะ ไม่ใช่ ดาวศุกร์เป็นมหาจักรด้วยนะคะ ต้องฟักตัว ต้องสู้ ต้องลุย ความสำเร็จมาแน่นอน มาพร้อมกับการเงินของคุณเนี่ยแหละค่ะ